ห้า สี่ สาม สอง ครับ โอ้โห มืดมากเลยครับ อ่า แสง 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 อ่า เดี๋ยวเราย้ายไปถ่ายในห้องของเราดีกว่านะครับ ทำ ทำคลิปวันนี้อยากจะมาทักทายลูกเพจของสถานีแบบวุดบน Facebook ครับ อ่า มืดมากเลยครับ เห็นแสง แสงตะวันครับ โอเค เดี๋ยวย้าย ย้ายแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการ wutstory คัทเทคสอง ครับ นี่คือรายการ wutstory ครับ นี่คือในช่องของสถานีแบบวุดวุดครับ ที่ทำคลิปมาวันนี้ครับ ก็ เจตนาก็อยากจะมาทักทายลูกเพจที่อยู่ในเพจ Facebook ของสถานีแบบวุดวุดครับ เพจนี้ครับ ผมก่อสร้างมาแล้วถึง หก ปีด้วยกันครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ หลายคนบอกว่ามาบอกฉันทำไม ไม่ได้อยากรู้ แค่อยากรู้ว่าเธอจะมานำเสนออะไรใช่ไหมครับ ก็ในเพจสถานีแบบวุดวุดครับ ก็ ผมก็จะมีการโพสต์เล่าเรื่องราวต่างๆ ในยุค สมัยอดีต ในยุค เก้าสิบ ในยุคที่เราโตกลับมาของ ใน ในยุคที่เราโตมากับของสิ่งสิ่งนั้นนะครับ เราก็เอามาพูดคุยเล่าสู่กันฟังครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ผมเนี่ยมีโอกาสได้มาทำคลิป อ่า ได้มาอัดคลิปนะครับ แล้วก็ผมจะให้รายการคลิปนี้ของผมเนี่ยเป็นรายการ wutstory นะครับ wutstory ครับ แล้วก็ผมก็จะมาพูดคุยเล่าเรื่องของผม อ่า ว่า อ่า มีเรื่องราวอะไรบ้างที่เราผ่านมาบ้างนะครับ กับเรื่องราวของ อ่า ของสะสม อ่า เรื่องราวของภาพยนตร์ ของเพลง ของศิลปิน ของ อ่า แฟชั่น หรือหนังสือ หรือของสะสมต่างๆที่เราก็มาพูดคุยเล่าสู่กันฟังครับ ก็ ในคลิปนี้ครับก็ฝากท่านผู้ชมครับ ก็ฝากเพจของสถานีแบบวุฒ ฝากเพจของสถานีแบบวุฒวุฒครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดติดตาม กดเห็นก่อนนะครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ของผมครับ สถานีแบบวุฒวุฒครับ กดกระดิ่ง กดติดตาม อ่า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราครับ ก็ในวันนี้ครับ อ่า รายการ wutstory ครับ อี พี นี้ถือว่าเป็น อี พี แรกเลย ที่เรามาพูดคุยกันครับ อี พี นี้ผมให้ชื่อว่า อ่า กลับมาทักทายเล่าสู่กันฟังครับ กับ wutstory และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ